ใกล้ถึงเวลาแล้ว กำลังจะจากเราไปแล้ว ไก่ตัวนี้เป็นไก่พิการ พิการแต่กำเนิด เกิดมาก็หลังค่อม เดินไม่สะดวก ปกติก็คงจะขายกันไปแล้ว เอาไปเป็นอาหารสัตว์ หรืออาหารคน แต่ด้วยความที่ว่าเขาเกิดมาพิการ ผมก็เลยเลี้ยงไว้ ให้เขาหมดสิ้นตามอายุขัย เคยผ่านแมวขย้ำมาหนึ่งครั้ง ก็รักษากันจนหาย เดินได้ มีออกไข่บ้าง แต่เป็นบางครั้ง นี่เป็นวาระสุดท้ายของเขาแล้ว ขอบคุณนะ ที่มาอยู่ร่วมกัน ที่มาอยู่ด้วยกัน ใกล้ถึงเวลาของเขาแล้วครับ เกิดชาติหน้าฉันใดขอให้เจ้าเกิดมาให้สมบูรณ์นะ ขอให้โชคดี ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หลงมานะ คือผู้ขายคนขายเนี่ยเขาจับรวมไว้ในกรงเดียวกัน แล้วก็ผมก็นับเฉพาะไก่ที่เป็นตัว เพราะว่าตัวไก่มันสีเดียวกันหมดเลย ตัวนี้เนี่ยมีพิการเหมือนกันนะครับ สังเกตคอเขาไหมนะฮะ เนี่ยคอเขาจะงออย่างนี้เลยครับ นั่นๆไปแล้วครับ เห็นไหมคอเขาจะงออย่างนี้เลย คือถ้าเป็นบางที่นะครับ ถ้าเกิดคัดมาแล้วเป็นไก่พิการเนี่ยเขาก็จะคัดออกเลยเป็นแบบว่าเป็นอาหารเป็นอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าผมมองว่าทุกชีวิตเนี่ยที่เข้ามาอยู่ร่วมกันที่เข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันแล้วเนี่ย ผมว่ามันก็มีสิ่งที่เชื่อมกันนะ ผมคิดไปอย่างนี้นะ ผมคิดไปในมุมนี้ในการใช้ชีวิตนะครับ คือเขาน่าจะมีกรรมร่วมกันหรืออะไรเงี้ย ผมก็ไม่คิดจะขายเขา แล้วก็เนี่ยก็ดูแลกันไปอย่างนี้นะครับ จนตอนนี้เขาก็ออกไข่เป็นปกติเลยนะ เห็นคอเขางอๆอย่างนี้เขาออกไข่ปกติเลยนะครับ แล้วก็เลี้ยงดูแลกันไป แต่ว่าเขาไม่ได้ไข่ทุกวันหรอก ก็ลุงก็เห็นอยู่ เพราะว่าตรงก้นเขาไม่ได้นูนออกมาเห็นไหม เขาไข่นานๆไข่ เพราะว่าเขาเป็นไก่พิการนะครับ เขามีแต่กำเนิดด้วยแหละ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่างออย่างนี้นะคือรักษาไม่ได้ ก็เลี้ยงกันไปเหมือนกับตัวนั้นนะครับไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย เนี่ยเห็นไหมไก่คอเขาจะพิการ ดูแลกันไปครับ จนถึงวาระสุดท้าย